ข้าผิดเองที่ไม่สนสิ่งใดและไปกับหยางฉางเฟิง แต่20 กว่าปีที่ผ่านมา ท่านพี่ ข้าคิดถึงบ้านมาก หลิงเอ๋อเองก็โตขึ้นมากแล้ว
ไม่ต้องพูดแล้ว ทุกอย่างเป็นเพราะเจ้า ไม่เช่นนั้นหลิงเอ๋อก็จะเป็นเหมือนหญิงสาวทั่วไป ที่มีชีวิตที่ไม่ต้องเป็นทุกข์เช่นนี้
ข้ารู้ว่าท่านรักลูกสาวมาก แต่ท่านเคยคิดถึงข้าบ้างไหม คิดว่าข้าไม่ลำบากเหรอ ตอนที่ข้าอยู่ที่นี่ ข้ารู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้าง มาอยู่กับฉางเฟิง ข้าก็ยิ่งเหงากว่าเก่า ถ้าหากท่านห่วงข้าสักนิด ท่านคงไม่อาจทนเห็นข้าลำบากอยู่ข้างนอกได้หรอก
ตอนที่เจ้าจากไป ข้าได้ปิดตายที่นี่เอาไว้ ไม่อนุญาตให้ผู้ใดเข้ามา หรือแตะต้องสิ่งของใดๆของเจ้า ข้าทำความสะอาดที่นี่ด้วยตัวเอง ราวกับว่า เจ้ายังอยู่ไม่ได้ไปไหน
ข้ารู้ ว่าท่านน่ะให้อภัยข้าแล้ว ทุกอย่างที่ข้าได้รับ ท่านรู้ดีอยู่แล้ว ไม่งั้นในป่านั่นท่านคงจะไม่รับ
เรื่องที่ผ่านมาแล้ว เจ้าอย่าได้พูดถึงอีกเลย ตอนนี้หลิงเอ๋อได้สงสัยในตัวเจ้าแล้ว ก่อนที่นางจะรู้ไปมากกว่านี้ เจ้าควรที่จะ ไปซะ
ท่านยังไล่ข้าไป เพราะอะไรกัน ที่นี่คือบ้านข้านะ
เจ้าเลือกที่จะไปตั้งแต่แรก เจ้าน่าจะรู้ดี หากเลือกที่จะไปแล้ว ก็ไม่อาจหวนกลับมาได้ เอียบไคและหลิงเอ๋อพวกเขารักกันด้วยใจ ข้าไม่อยากให้เจ้า มาทำลายความสุขของหลิงเอ๋อ
ข้าเข้าใจแล้ว พลาดเพียงครั้งแต่แค้นฝังลึก100 ปีถึงได้ย้อนกลับ <laughs> แต่ข้ากลับไม่มีโอกาสเลยสักนิดเดียว แม่นางหลิงเอ๋อ มีอะไรจะพูดกับข้าหรือเปล่า ไม่มี ไม่ว่าจะมาก่อนหรือหลัง เราก็คือขโมยด้วยกันทั้งคู่ เจ้าเองก็อย่าปากมาก ขอเตือนพวกเจ้าไว้ก่อน เรื่องวันนี้ ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าหากแพร่งพรายออกไป ไม่ต้องรอข้าลงมือ ก็จะมีคนชิงฆ่าพวกเจ้าก่อนแล้ว
นั่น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  เห็นหรือยัง นางไม่สนใจความเห็นใจของเจ้าแม้แต่น้อยเก็บไว้เถอะ นางไม่รู้ค่าหรอก ไม่คิดเลยว่าหยางหูหยินจะเป็นภรรยาของหนานกงป๋อ ต้องโดนหยางฉางเฟิงล่อลวงไปแน่ๆ ถึงได้กล้าจากบ้านไป
เป็นไปไม่ได้ ฮูหยินหยางกับหนานกงป๋อไม่น่าจะมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาว
ไม่ใช่ได้ยังไงเจ้าไม่ได้ยินหยางกงป๋อพูดเหรอเขาว่าเขาขอร้องฮูหยินหยางให้อยู่แต่นางก็ไม่ยอมไปกับหยางฉางเฟิงเฉยเลย
เวลาไม่เหมาะเจาะ ถ้าหากฮูหยินหยางทิ้งสามีและลูกสาวไป หนานกงหลิงก็ควรอายุมากกว่าเอียบไคและโป้อังเสาะสิแต่ตอนนี้นางยังไม่20เลย
แล้วฮูหยินหยางจะกลับมากินน้ำพริกถ้วยเก่า
เจ้าโง่ขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่าเจ้าฟังไม่ออกว่าตั้งแต่นางจากตระกูลหนานกงไป20กว่าปีครั้งนี้เพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกหรือไม่มีแค่เทวดาที่รู้ ข้าไม่เข้าใจเลย เหตุใดหนานกงป๋อถึงต้องทำลายภาพนั้นด้วยตัวเอง เขาน่าจะรักของที่อยู่ในนั้นมากสิ
นี่แหละที่ข้าห่วง ช่างลำบากใจยิ่งนัก
ลำบากใจอะไรอ่ะ
ตั้งแต่ข้าจำความได้ทุกเรื่องที่น่าสงสัยข้ามักจะสืบให้รู้เรื่อง แต่ครั้งนี้ ข้ากลับกลัวที่จะรู้กลัวว่าจะทำลายความสุขแม่นางหลิง นางและเอียบไคน่ะเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากเลย
โอ้ยรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
หากไม่รุนแรงแม่นางหลิงกับหนานกงป๋อจะใจร้อนเช่นนั้นเหรอ
ถ้าเจ้าไม่อยากรู้ งั้นเราไปกันเถอะ
นี่ไปไม่ได้นะ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับโป้อังสอและเอียบไข่ เจ้าไม่ได้ยินที่ฮูหยินหยางพูดถึงเรื่องในป่างั้นเหรอ
อะไรคือความทุกข์ที่ฮูหยินหยางได้รับล่ะฮะ
อย่าลืมนะ ว่ายังมีเรื่องหยางฉางเฟิงกับธิดาเมฆขาวและองค์หญิงพักมารอีก
แล้ว หนานกงป๋อได้รับอะไรนะ
ป้ายดอกเหมย
อะไรนะ ป้ายดอกเหมย
เจ้าของป้ายดอกเหมยอาจไม่ใช่เซี่ยงอิงเทียน
เดิมคิดว่าพอเสี่ยงอิงเทียนตายไปทุกอย่างก็จะจบ สงสัย จังต่ออีกยาวแล้วมั้งเนี่ย